สบายดียินดีตอนฮับข้าทซุง ong, น้องตุ๊กสาวลาวซ้ำเนือแช่แนลมือลีกะมาอยู่ถี่สวนสาธารณะคือเป็นสวนสาธารณะอยู่กลางเจอเมืองของของซ้ำเหนือหรือของแขงหัวพันนั่นเองเนาะอยู่ในตัวเมืองเลยคือสวนสาธารณะกะค้าย,ค,าย,ค,ายคือเป็นตลาดํำของอ่ะเป็นตลาดํำของเมืองซ้ำเหนือเนาะทุกคนเนาะเมื่อ เมือ่อทุกคนได้มาทาทุกคนได้มาเที่ยวทางจาเหนือก็จะเป็นตลาดอ่ะมีจะมีตลาดมืดหรือสวนสธรราธารณะใบเดอลินเนาะคือควนจะเฮอเที่ยวลินคือตอนกลางคืนแล้วก็ตอนตอน้าวจะได้บรรยากาศหนึ่งเนาะตอนแรงจะได้บรรยากาศหนึ่งคือค้าขาย,ขยขขคายออยือยูแคมของค้าขายคือแคมของยูยูอัน อยู natives, ism, nervous, London, ่เ uh, วียงเนาะทุกคนเนาะก็จะมีคนมาออกกําลังกายแล้วก็จะมีคนมาย่างลิ่นเที่ยวลิ่นกินอ่าสินจอกสินจอกสินจีคือสินจีก็คือปิงเอ็นั่นเองเนาะทุกคนพาลูกมาย่างลิ่นออกกําลังกายหรือคนมาออกกําลังกายก็ว่าได้เนาะเมื่อก่อนน้องตุ๊กก็เคยมาออกกําลังกายตีแบดเนาะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีคูตีล่ะก็เลยได้มาคนเดียวนั่นเองจะพา บังเอิญน้องตุ๊กมาเอาเขื่งองเนะมาเอาเขื่องกันเลย่าพาทุกคนมาแบะเบิงงานบรรยากาศเนอเนวันพักวันพรเพราะว่าเมื่อนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันพักวันพรหลายหลายคนก็มาออกกำลังกายผู้บ่าวผู้สาวก็มานั่งลินพังมานั่งลินอ่านัดเจอกันมานั่งลินเนาะทุกคนเนอเอาะออกกำลังกายกันเนาะทุกคนคือแบบมือพักพรน,น่ะทุกคน คนกา็จะค่อนข้างหลายแต่ว่าฝนตกเกาะอ่าเมื่อกี้ฝนตกเนอะฝนหากาซาโตกแล้วก็มีเด็กหน่อยเมื่อกี้รถที่บลินมีอ่าผู้เทาผู้แก่เด็กหน่อยวัยหลุนมาหยางเลาะหยางล,างลินหลายคนเนาะทุกคนบรรยากาศคือแบบคักแต่ว่าน้องตุ๊กอาจจะมามืดมืดได้เทุกคนเพราะฝนตกเมื่อกี้เดี๋ยวกะให้เบิ่งบรรยากาศนี่ บรรยากาศตลาดตลาดหมืดนจำเหนือเนาะก็จะเป็นแบบหานอาหารขายสินจีขายปิ่งเอ็นเนอแล้วก็จะมีแบบสาวๆผู้บ่าวผู้สาววัยรุ่นมามาเลาะขี่รถที่ปลิน้นแล้วก็ย่างลินออกกำลังกายเด้อมีแต่ผูดจบผูงามเนาะเนายพาลุงมาย่างลินแล้วก็ยูเนสวนสาธารณะนี่เนาะเพื่อนก็จะเฮ็ดเป็นแบบซนเผา โซนเผายูเนอแขงหัวพันเนาะมีจากโซนเผาผืนกะเจฮ็ตหูป,ปั่นใบหัวท้ายหูใบเที่ยวส้มเนาะรอบรอบคางในพืนกะจะปุกต้นซากุระเนาะแล้วก็ปูกต้นดอกบ้านต้นดอกไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองสมเหนือเนาะหรือเป็นเอกลักษณ์ของแขงหัวพันเนาะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนอตอนขำเดินนเป็นบรรยากาศอ่าเนอตอนขำ ของมือวันเสาร์ก็จะมีคนหลายๆมามาเที่ยวลินออกกาลังกายเด้อทุกคนคือเมื่อก่อน,นงตุ๊กก็เคยมาเต้นออิวิกเนาะยูจนเนอร์พูนจะมีเด็กหน่อยมาลินน์อันสกเก็ตแล้วกะ็มีกี่รถที่ปลินและะ้วก็หลายๆย,ย่างหลายๆแนวเดี๋ยวเราไปเบิรงกันนอหวานเขาเจ้าค้ายอยีญังแดงแต่บรรยากาศเนอเนออันหอพอบอสวนนี่ก็จะมีหลายๆคนเด้อ หลายๆคนมาเอากำลังกายมาตีดอกปิดไก่หรือว่ามาตีแบดนั่นเองเนาะเอามักบานมาแต่ส่วนหลายมักบานนี่เพิ่นจะบ่เอามาเด้อทุกคนส่วนหลายเพิ่นจะมาแลนมายางแล้วก็มาลินสเก็มาลินสเก็แล้วก็ตีแบเน,นาะไปเบิ่งบรรยากาศกันค่อยๆอออย่างไปเนาะเดี๋ยวจจึงพาไปเบิงอัน่นเมนูอ,อาหารของคนในจําเหนื แต่แวสวนหลายนี่เพื่อนจะจะกินนันสินจีเลยกินสินจีนี่ทุกคนปีนี่เห็นสักุระงามในนอนเนาะเพราะาปีก้นี่เพื่อนเพื่อนปูกลวมันยังบบสูง mm. มันยังบวไงนนะใบมันยงบบอนะ้อขนาะแต่ปีนี่สุดยอดมีเต็มสวนเลยเนาะมีลายโซนเผายู่เนอร์ซำเหนือเนาะก็ะจะมีโซนเผาองโซนเผาลาวหลุมโซนเผา ยาวสนเผาหันแบบละลายสนเผาที่อยู่เหนือจำเหนือเนาะทุกคนเพื่อนก็นจะเฮดหูปั่นอ่าเฮดหูปั่นอนุรักษ์แล้วก็เพื่อนจะมีแวบเออสนเผานี่มีหีบคล้องประเภทน,นี้เดิมมีเครื่องปูของฝังสนิดเดิมเพื่อนก็นจะเอามาเป็นสัญ,ญลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของสนเผานั่นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย นี่อันนี้คือเป็นเดินเยอเด้อแล้วก็พ่นจะมีหินตังหินตังแล้วก็มีตาเสเลยอยู่โซนเนอพ่นเนาะแล้วก็มีโคกตำเข่าที่เป็นเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนเนาะเอมีเด็กมาหลินสเก็ตบอร์ดสเก็ตอ,อันนี้คือ่าจะเป็นชนเผาชนเผ่ายังนอะชนเผากุม,มุติบ่ ก็จะมีทั้งฝัดเข่ามีทั้งฝ่ามีทั้งเลา่าไฮมีหลายๆอย่างเนาะทุกคนแต่ว่าจะอ้วนเบิงจะพาเบิงเล็กๆน้อยๆเด้อทุกคนเด้อพาเบิงเล็กๆน้อยๆก็มีตีแบดดินบ้านแต่ก็จะบนดินแบบอัน่นเอาแทอาวาเด้อทุกคนเพราะว่ายันดึบดรอกไฟแต่ว่าเขาก็เขาก็เล่นเดาะไปเดาะมาพอเด้ออกเนื้ออกแห้งเนาะ ข่าจามาตินคีรัตทีปลินบรรยากาศคือขักขนาดเข้ามาตินข่าจามาตินดีบอยมีเดินแบบอีก เขาจะมีกิจกรรมกันเนาะเดี๋ยวเขาอยากไปเบิ่งองานนั้นเอาเนาะทุกคนกลับกันเลยเพิ่นก็จะมีจุดเธอท้ายหูบแล้วก็มีจุดเถอหนังพักพ้อนหนังกินและหลายจุดและหลายบอนเด้อท้าวเอฟซีทันเดอร์ยักมาซ้ำเนือหรือว่าได้มาเที่ยวซ้ำเนือแล้ว ได้มีโอกาสได้มาซ่อเหนือมาเที่ยวถ้าลงมหาหอดซําเหนือแล้วก็ต้องเห็นหนวยแก้วเห็นหนวยแก้วล้วยาสาดบ่อตองพาดเมื่อจุดนี่เด้อจุดนี่คือคักสุด <c oughs> ได้เห็นผู้บ่าวผู้สาวได้เห็นคนเมืองซ้ำมาออกกําลังกายหลายเนาะถ้า,ามือ่ฝนตกได้แต่ถ้ามือฝนตกนี่ก็ยักย่อมเด้อทุกคน <c oughs> นี่เดี๋ยวเฮาอันเดี๋ยวเฮาเป็นรอทางนี้เดินเดี๋ยวก,ก็จะมีคนมาหนางังลินม,มาหนังกินพอขอขอขาครอบครัวมาแบบหนงังซิวอาหารล,ลายๆเนาะเด็กายดีบอสไหมค่ะถึงในมาเยี่ยมละ่ะถึงในมาเยี่ยมละ่ะถึงไปเยี่ยมเดียวปีนึงมาเดียวก็หาบอก <laughs> ปีหนึงมาเถอเดียวเถิงโลบบริมาณเนี่เรามาแต่ปีเ่าบัวยังมากอ่ะเริ่จะลืมหรล่ะมีมีสิจีเด้จะลืมหรอบัวจะลืมนองหรอลืมไหนึิงเออจะได้ว่าเพริลืมเม็ดย่งหรอยังหจินจีเป็นตาเสียเวลาปิ้งเอ็ง บ so like ้าเดียขายดีจนขายประทันเว้ยขายหน่อยนึงเ่จะขายดีปอน่ิดิีเป็นจะเซียเดี๋ยวี้ขายใหม่เธอเด้อล่ะ สามพันตอนมาสองพันยึดเดี๋ยวนี้มาสามพันแล้อันนี้ก็คืนเนาะช่วงนี้เนาะหาเงินยากแสบเด้อทุกคนมามากินมาลองได้เด้ออันนี้นะขายจนบทธานละ่สะ,ปปะสิจ๊ะ้ปิงบูธานละ่ะบ่อทีจ๊ะ นนองควบรรยากาศเนาะบรรยากาศตอนแรงๆเดื้อตอนขั่นตอนข่บของของสวนสาธารณะยูเสมอเนาะ ก็จะมีคนมานังลิมนั่ังกินนังกินจุม้มกินตำกินสินจีเนาะเยดีก็คอน้างมือแหะเนื่องจากว่ะน้องจุกกันมาเอาเขื่องเนาะน้องจุกไปเลยตั้งเจอมาเวแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มาเวหนวอยนึงแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศคึกคืนห้ายเนาะตอนอ่านฟาน้องอูมากินอยู่ก็ที่ว่าอันโอเคเลยทุกคนที่ว่าคัก บรรยากาศดีเดี๋ยวน้องตุ๊กก่อนสิที่รถกับบ้านก่อนอนเดี๋ยวจะโทโทบอก่อนส่วนมูมามานั่งเล่นนั่งกินก่อนอทุก คือบรรยากาศตอนกลางคืนของโมเมนต์อนกลางคืนตอนหัวแรงของสเสนอเด้อบรรยากาศก๋ดีอาหารตาก,ก็ดีเดินทุกคนนี่คี่มานี่ก็จะออกไปเจอนม่แก้วเคดันแถวสวนชาธารณะนี่ก็จะมีบ้านพักมี้านอาหาร อาหารแล้วก็ยางต้องขามมาแล้วก็แมนอันตลาดตลาดชําเเนื้อเลยเนาะสะดวกสบายเนาะค่ะทานเนือหาหาเ้อหักยักมาเที่ยวมามาเที่ยวยังมาพักแถวสวนสาธารณะ,ะหรือแถวหน่วยแกวก็คือยุ่ะเก,กยย๋เกิดเด้อยุ่งเก๋เกิดสามารถยางไปได้สามารถยางไปได้แล้วก็สามารถขี่รถขี่รถที่ททททหรือว่าร,รถจักรไปได้เนาะ จเป็น,น,นอตอนเส,สาร์จ้ารมัดยางจา้าคงแห้มจ้องแห้มทา้หนานี่เนาะทังงนานี่ขึ้นบ้าทางทางหลังหนองสุกใด่เดินทุกคนหรือว่าจะ้ยางขึ้นทั้งเทิงก็ได้เดี่ยวเลี่ยวใส่ขึ้นทั้งเทิงก็ได้ค่ะหรือว่าเดี้ยวขวามาทางนี่ก็จะเป็นน้วยแกว้วแต่มื้อนี่ข่าวว่าเปิดไพ่เลยทุกคนนุ้ยแก้วนะ ้วยแก้วี่อาจจะมีหา่านอะจะมีอันแบบห่านอาหารที่ขายแบบเป็นตลาดมือเนาะจะมีอยู่วันเดียวคือเป็นวันอาจจะมีอยู่วันเดียวเป็นวันอยู่สวนสาธารณะเนาะอ่านตัวหัวพันควงนิ่งเนาะแต่ว่าตัวน,นี้เป็นเดิน,น้วย หาโมงหกโมงเนาะเพื่อนกับกเนาะเพื่อนจะบปมาเตินออลวิสเนาะแต่ส่วนหลายอยู่ห้างสวนชัท่าเพื่อนจะเป็นแบบเป็นแม่บ้านเล็กหน่อยใบลุ่นสุดเป็นส่วนหลายควรจะมาห่างเลาะห่างห่างกินแบบหนังซิวโอเคเนาะ ตมอดใบแดงเดี๋ยวนงตุ๊กขอโตขับรถกันเด้อทุกคนเดี๋ยวนี่มาหอดเถื่อนละเด้อไปสวนสาธารมาเนาะไปแบะสวนสาธารน้อยนึงคิดว่าจะไปซอกซื้อเครืองเนาะแต่ว่าบ่มีเนาะบ่มีอันทึกเจอแบบว่าห้าจะนงไปวัดไปอันนี้ไปไปงานบุญงานดองแบบเสือลูกใหม่งามๆนะอยู่สำเหนือบ่มีทุกคนไปหาสื่อยากเท่เลยคือนงตุ๊กเลาะ อยู่ตลาดซับเนือเมือ่อเช้านี่กับแม่พุธก็คือเสื้อที่น้องตุ๊กยักนุ่งหันบ่มีแต่เสื้อแม่พุธหันอะไรเนาะน้องตุ๊กก็เลยไปเบิ่งอยู่ตลาดกลางคืนนะ่ะก็ไปเอาเครื่องผอมนี่เนาะนตุ๊กไปเอากาแฟเนาะน้องตุ๊กเอามาขายน้องตุ๊กเอามาขายแม่เอามากินเอามาขายเอามาขายเนาะแหละคือสวนนี่นะคือคือคอคอนหนห้งงนอย,ยวนตลาดกลางคืนหรือว่าสวนสาธารณะนะ ยืดจำเหนือนั่นเองเนาะคือแบบคนไล่ออกกาลังกายแลว้วก็ขับทานนองตุ๊กมันไปออกกําลังกายนองตุกก๊กคือจีจอยนะ <c oughs> คือนองตุ๊กขนาดก,ก็กอบเมื่อก้อนหันมีคนไปตีแบตนำขนาดก,ก็ค่อนข้างโอเคได้นำหนักเนื้อสวงนั่นแต่ว่าเนื้อสวงนี่คือจะตีแบตท,ทั้งทีกะหาคนตีคู่ได้ยากมากเลยก็เลยโปรด็กคอยเดออกกํา,ากลังกายแะไรกะอีกอย่าง น้องตุ๊กกะมีมีเวียะค่ะนะก็คือไปนี้ไปนั่นตลอดเวลากเลยบ่คอยได้ออกกําลังกายปันเดอเดือทุกคนแล้วอีกอย่างน้องตุ๊กกะเป็นคนถี่ระบบเาผาผลาญถีบด,ดีปันเดอ <c oughs> คืออาการห่อนแบบนี้บ่คอยมีเหงื่อนั่นเองทุกคนก็เลยบ่คอยได้ก็เลยแบบยูซับเนือแล้วก็เฮ็ดแบบตุยขึ้นตุยขึ้นถ้าไปยูแบบเคทนอนห่อนอาจจะหวอนร้ายก็ ปกติหอดแบบไปหอดอยู่วันหอนหอนแล้วเขาแบบระบบผ่าผานเขาจะดีขึ้นมานะพะออายุสาเนือนี่อากาศดีแห้งหนาอหนาวอากาศเย็นสบายกินข้าวแสบนอนรับดีเพราะว่ายู่เหืออตัวเอง <c oughs> <c oughs> นอนทกคนถ <c oughs> ้าพายมากคลิปนี้พาคุณคณกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังเจอเหอน้องตุ๊กเหตคลิปต่อไปเลยเด้อบาย